เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะ ข่าวดีปุ๋ยเคมีราคาลดลงแล้ว สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พาณิชย์ยันไม่ขาดแคลนนะคะ กรมการค้าภายในลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์ปุ๋ยเคมี พบเต็มคลังไม่มีปัญหาขาดแคลน พร้อมแจ้งข่าวดีราคาเริ่มปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากช่วงกลางปี ล่าสุดปุ๋ยยูเรียลงแล้วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ นายจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในได้แจ้งว่าตนเองได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์สินค้าปุ๋ยเคมีที่คลังสินค้าของบริษัทเจียไตจำกัดอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นคลังเก็บสินค้าปุ๋ยเคมีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งโดยจากการโดยจากการสำรวจนะคะพบว่ามีปริมาณปุ๋ยเคมีเป็นจำนวนมาก และทางบริษัทยืนยันว่าจะมีการนำเข้ามาเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีแผนนำมาจากบริษัทซาบิก ซึ่งเป็นผู้ผลิตปุ๋ยเคมีรายใหญ่จากซาอุดิอาระเบีย จากการติดตามสถานการณ์และการลงพื้นที่สำรวจในครั้งนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าปัญหาปุ๋ยเคมีขาดแคลนจะไม่เกิดขึ้น และปริมาณปุ๋ยมีเพียงพอต่อความต้องการใช้ของพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในช่วงฤดูกาลเพาะปลูกหรือเตรียมที่จะเพาะปลูกในรอบถัดไปดังนั้นขอให้พี่น้องเกษตรกรเบาใจได้ สำหรับสถานการณ์ราคาจำหน่ายปุ๋ยเคมีแม้ราคายังอยู่ในระดับที่สูงอยู่ซึ่งเป็นไปตามราคาก๊าซธรรมชาติในตลาดโลก เพราะวัตถุดิบแม่ปุ๋ยทำมาจากก๊าซธรรมชาติ แต่ขณะนี้พบว่าราคาได้ปรับลดลงมาจากช่วงกลางปีที่ผ่านมาแล้ว โดยปุ๋ยยูเรียซึ่งเกษตรกรใช้กันมากที่สุดราคาลดลงมาแล้วประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามราคาปุ๋ยตลาดโลกที่ปรับตัวลดลง ซึ่งกรมก็จะติดตามและตรวจสอบสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปและได้กำชับให้จำหน่ายในราคาที่สอดคล้องกับต้นทุนที่แท้จริง และนอกจากนี้กรมยังได้ลงพื้นที่ติดตามการจำหน่ายปัจจัยการเกษตรเช่นปุ๋ยเคมี ยาปราบศัตรูพืชที่สหกรณ์การเกษตรบางน้ำเปรี้ยว อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งในช่วงนี้สหกรณ์ได้จัดงานจำหน่ายปัจจัยการเกษตร มีผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเคมีและปัจจัยการเกษตรมาจัดแสดงและลดราคาจำหน่ายสินค้าประมาณ สามสิบ ราย เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เลือกซื้อไปใช้และช่วยลดต้นทุนในการผลิตนะคะ ซึ่งเท่าที่สำรวจราคาจำหน่ายปุ๋ยเคมีในงาน พบว่าลดราคาถึงตันละประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท หรือกระสอบละ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาท ส่วนทางด้านนางสาวผ่องศรีสีมาวัฒนาผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรบางน้ำเปรี้ยวนะคะ ได้กล่าวว่าก่อนหน้านี้ปุ๋ยเคมีมีราคาปรับตัวสูงขึ้นจากปัญหาสงคราม ระหว่างรัสเซียยูเครนทำให้ราคาพลังงานเพิ่มสูงขึ้น และกระทบต่อราคาปุ๋ยเคมีที่ผลิตจากปิโตรเคมี แต่จากการช่วยเหลือของกระทรวงพาณิชย์ ที่ได้ดำเนินการเจรจากับผู้จำหน่ายปุ๋ยรายสำคัญในตลาดโลก เช่นซาอุดิอาระเบียทำให้ปริมาณปุ๋ยเคมีในประเทศไม่ขาดแคลนนะคะ และยังมีจำหน่ายต่อเนื่องแม้ว่าช่วงแรกจะมีราคาที่สูงขึ้นก็เป็นไปตามต้นทุนที่สูงขึ้น แต่ขณะนี้ราคาเริ่มปรับตัวลดลงแล้ว ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรที่จะซื้อปุ๋ยได้ในราคาที่ถูกลง เป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิตลงมาด้วย แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะ ปุ๋ยเคมีราคาปรับตัวลดลงแล้ว สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งพาณิชย์ยันไม่ขาดแคลนปุ๋ยอย่างแน่นอนนะคะ อัปเดตล่าสุด ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า